ตะกิด มีซันแล้วก็น้ำแล้วก็มีทิชชู่วิซี่แล้วก็มีกระดาษด้วยแล้วก็มีโทรศัพท์
อยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะ
แม่
ไม่น้องเซใส่ในกระเป๋าใช่ไหมคะ backpack ใช่ไหม
มาม่า
อืม
มาม่าน้องจะยืนมาม่ายืนแต่แดดน้องจะถ่ายรูป
โอเคโอเคโอเค
แม่ยืนนี่แดด
ยืนตรงนี้
ใกล้บ้าน ใกล้บ้าน
ได้พอแล้วโอเคยิ้ม smile
พอแล้ว มาม่าสไมล์
ใช่ไหม
เอาอีกไม่ทำ
เอาไม่ได้ทำอันนี้อ่ะชี
แล้วก็ทำ จิกิน
เอาถ่ายสิ
แล้วก็ทำ จุ๊บ ไม่ทำแบบนี้
ไปถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วพอแล้วโอเคค่ะ ไปหนูชอบไปโรงเรียนไหม
ไม่
หนูชอบไปโรงเรียนไหมชอบ
ใช่ ชอบ
ทำไมหนูชอบไปโรงเรียนบอกแม่สิ
แม่น้องจะมีวิดีโอด้วย
อืมแม่ก็อัดวิดีโอหนูด้วย
แม่ดูวิดีโออยู่ตรงนี้
โอเค
อยู่กับพิงกี้พาย
โอเค
พิงกี้พายเป็นวิดีโอ
อืมจับมือกันเร็วเดี๋ยวรถมา น้องเซชอบไปโรงเรียนไหมบอกมาม่าสิ
ชอบ
ทำไมหนูชอบไปล่ะคะ
อัมฉันไม่ชอบ
ชอบก็บอกว่ามีเพื่อนเล่นเยอะๆบอกสิ มีเพื่อนเล่นเยอะๆอ่ะไป let's go